แปลปริศนาธรรมช้างป่า ลงจากป่ามาหาพระ สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้แอดด้วยครับ เมตตาไม่มีประมาณ มาหาของกินถึงหน้ากุฏิหลวงปู่บุญส่งทิตสาโร แม้แต่สัตว์ป่าก็ยังรับรู้ได้ ถึงความเมตตาของหลวงปู่สาธุสาธุนี่เป็นข้อความจากศิษย์ของหลวงปู่นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับช้างป่านะครับและการแปลตัวเลขจากความฝันมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความฝันที่หนึ่งกันเลยนะครับฝันเห็นช้างป่านะครับเลขมงคลเด่นนำโชคก็มีนะครับ147นะครับเลขมงคลเลขเด่นรองนะครับก็มี304 8 4 8 6 3 2 4 8นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับแอดก็นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับเพื่อให้ได้รับชมรับฟังนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเลยทีเดียวนะครับสัตว์ป่านะครับซึ่งเป็นสัญชาตญาณของสัตว์นะครับก็มีความดุร้ายอยู่ในตัวนะครับแต่นะครับ ที่เดินลงมาครั้งนี้นะครับหลวงพ่อยกมือก็บอกครับอุทานต่างๆนะครับ ช้างป่าตัวนี้ก็หยุดแล้วก็เดินนะครับ แต่ไม่ได้ทำร้ายนะครับหลวงพ่อโดยเลยนะครับตามภาพที่เห็นเลยนะครับแอดก็เลยนำเรื่องราวที่เรื่องแปลกน่าเหลือเชื่อมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจากผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์รูปภาพได้โพสต์เรื่องราวนะครับแอดก็เลยนำมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการฝันเห็นพระนะครับเลขมงคลเด่นนำโชคก็มี12นะครับเลขมงคลเด่นรองนะครับก็มี54 86 92 35 715นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้แอดด้วยนะครับเพื่อสนับสนุนนะครับแอดได้หาข้อมูลมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ